สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ chutinan channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จะมาแชร์ขั้นตอนและก็วิธีการขอใช้น้ำประปาการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ
กดติดตามสาระดีๆได้ที่ YouTube chutinan channel ค่ะ
เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ พี่ก็ได้ไปติดต่อนะคะ ขอใช้น้ำประปา การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสังขะนะคะ เรามาดูนะคะว่าใช้เอกสารอะไรบ้าง รอนานไหม และก็ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเตรียมเอกสารก่อนนะคะ เอกสารที่ใช้ก็จะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรที่ราชการออกให้ สำเนาทะเบียนบ้านของบ้านที่ขอใช้น้ำ และสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ขอใช้น้ำนะคะ ในกรณีที่ผู้ขอใช้น้ำไม่ได้อยู่ในบ้านเลขที่นั้นนะคะ ต้องให้เจ้าของบ้านนะคะเซ็นหนังสือยินยอมให้ด้วยนะคะ เมื่อได้เอกสารครบแล้วนะคะ เราก็ไปยื่นเอกสารที่สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขาใกล้บ้านได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็ไปยื่นเรื่องนะคะ ขอใช้น้ำประปาที่การประปาสังขะนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้บ้านนะคะ เมื่อเรายื่นเอกสารแล้วก็กรอกเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าให้รอทางทีมช่างติดต่อไปนะคะ ว่าจะไปสำรวจพื้นที่ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ค่ะ ของพี่ก็ใช้เวลา แปด วันนะคะ ถึงจะได้รับโทรศัพท์จากทีมช่างนะคะ หลังจากทางเจ้าหน้าที่ออกมาสำรวจและก็ประเมินราคาแล้วนะคะ เราก็ต้องรอไปอีก หนึ่ง อาทิตย์นะคะ ถึงจะได้รับโทรศัพท์นะคะ ว่าให้ไปชำระค่าใช้จ่ายในการติดตั้งประปานะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็ได้รับโทรศัพท์จากทางประปาแล้วนะคะ ว่าให้ไปชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมด สามพันหกร้อย บาทนะคะ แล้วหลังจากที่เราชำระแล้วนะคะ ก็จะได้ใบเสร็จมาแบบนี้ค่ะ เขาก็จะมีใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี แล้วก็สัญญาการใช้น้ำประปานะคะ ก็จะมีกฎระเบียบในการใช้น้ำประปา การชำระค่าน้ำประปานะคะ ให้เราในใบสัญญานี้ให้เราเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะ หลังจากที่จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รออีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ กว่าช่างจะมาติดตั้งให้นะคะ รวมๆแล้วนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาทั้งหมด หนึ่ง เดือนกว่าๆเลยนะคะสำหรับการขอใช้น้ำประปานะคะ ค่าใช้จ่ายในครั้งนี้ก็ สามพันหกร้อย บาท หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กดติดตามสาระดีๆได้ที่ YouTube chutinan channel ค่ะ